สวัสดีค่ะเพื่อนๆเพจ Blacklist Secret กลับมาพบกับ ninnin ในเวอร์ชั่นแบบว่าหน้าสดกันอีกแล้วก็อย่างที่นินบอกไปในเพจว่าเดี๋ยวนินจะมาอัปเดต skincare ที่นินใช้อยู่ตอนนี้ นินจะแบ่งออกเป็นสอง part เพื่อที่จะไม่ให้มันน่าเบื่อหรือให้คลิปมันยาวเกินไปก็ part แรกจะเป็น skincare ที่นินใช้ในช่วงตอนเช้าเดี๋ยวมาดูเลยว่ามีอะไรบ้างเริ่มต้นอันดับแรกเลยนะคะ จากการล้างหน้า ตอนแรกนินบอกว่านินใช้ Dr. somchai เนาะแต่ว่าตอนนี้นินเปลี่ยนใหม่แล้วเป็น Herbal Day Cleansing Foam จาก The Face Shop นะคะ นินซื้อมาตอนที่นินไปเที่ยวเกาหลีว่าเห็นว่ามันเป็นเกี่ยวกับว่านหางจระเข้นะ เพราะว่านินรู้สึกว่าผิวหน้านินเนี่ยเป็นผิวแพ้ง่าย แล้วก็เป็นผิวที่เต็มไปด้วยสิวอักเสบ คิดว่าตัวเองถูกกับว่านหางจระเข้เพราะว่าว่านหางจระเข้เนี่ยมีคุณสมบัติช่วยในการที่แบบว่าเยียวยารักษาผิวแบบพวกผิวที่เป็นแผลอะไรอย่างเงี้ยให้มันดีก็เลยไปเจอตัว The Face Shop ที่เป็นโฟมล้างหน้าที่มีส่วนผสมจากว่านหางจระเข้ลองซื้อมาดูแต่นินจำราคาไม่ได้จริงๆ คิดว่าไม่น่าจะแพงเพราะว่าถ้าแพงนินคงไม่ซื้อมานะคะ รู้สึกดีนะกลิ่นก็โอเค มีน้ำหอมนะ ถ้าใครแบบว่าผิวแพ้ง่ายมากๆ แพ้พวกน้ำหอมอะไรเงี้ยก็คงจะไม่เหมาะโฟมจะเป็นแบบนี้นะคะ สีเขียวอ่อนๆล้างหน้าสะอาดดีตัวนินไม่แพ้นะคะ รู้สึกว่าหน้ามันน้อยลงลองดูนะสำหรับใครที่แบบว่าสนใจหลอดใหญ่มาก ทีนี้พอล้างหน้าเสร็จแล้วปุ๊บผิวหน้าก็พร้อมแล้วที่จะได้รับการบำรุงเหมือนเดิมค่ะ ยังใช้อยู่ Acne Lotion ทาสิวเหมาะกับสาวที่เป็นมีสิวผดแล้วก็มีสิวบนใบหน้านะคะ เพราะว่านางช่วยแบบว่ารักษาพวกสิวอักเสบสิวผดอะไรอย่างนี้ได้ดีฉีดลงไป อย่าเพิ่งลืมตาตอนนี้นะเพราะมันแสบและหน้านินแบบว่าแค่เอามือโดนก็แดงแล้วอะถ้ารู้สึกไม่สะใจก็ฉีดใส่มือเลย แล้วก็เอาแตะแตะแตะลงเน้นตรงที่เป็นสิวจะตามด้วย clinda M นะคะ เป็นยาแต้มสิวชนิดน้ำ ก็จะใช้แต้มตรงมันเป็นสิวผด หัวสิวอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนกลางวันอะนินไม่อยากจะใช้เป็นเจล เพราะนินแต่งหน้า พอทาเป็นเจลปุ๊บมันจะทำให้แบบว่าแต่งหน้าแล้วเกิดคราบ เพราะทาอะไรที่บางเบาที่สุด แล้วก็ไม่เยอะไม่หนักหน้า ไม่งั้นมันจะยิ่งไปทำให้หน้าเรามัน วนกลับมาพอหน้ามันก็ทำให้เกิดเป็นสิว ก็ใช้อะไรที่มันบางๆเบาๆ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น Vitara Aloe Vera Gel Plus Panthenol นะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่ใส่สี ไม่ใส่สารเมนทอล แล้วก็ไม่ใส่น้ำหอมนะคะ เป็นเจลใสๆแบบนี้ไม่มีกลิ่นจริงๆ แล้วก็นางบวก Panthenol เพิ่มเข้าไปด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ สารแพนทีนอลคืออะไรนะคะ สารแพนทีนอลก็คือจะคล้ายๆกับวิตามิน อี ช่วยฟื้นฟูผิว ลดอาการอักเสบของผิว ลดอาการแบบว่าแพ้หรือแสบผิวหน้าที่เกิดจากอาการไหม้จากแดดอะไรเงี้ย ก็จะช่วยฟื้นฟูบำรุงผิวในส่วนนั้น รอบนาใช้มา สองเดือนแล้วยังไม่หมดเลย รู้สึกเลยว่าเป็นอย่างเท่าเดิมเพราะว่าปริมาณเยอะมาก ก็ทาไปบางๆ ใช้ดีนะ ไม่ทำให้หน้ามันเพิ่ม แล้วก็นินรู้สึกด้วยว่าสิวนินลดน้อยลง ก็จะตามด้วยครีมกันแดดของ Chou นะคะ Oil Free Sunscreen มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก นินชอบเพราะว่าทาแล้วแบบมันเหมือนคล้ายๆแบบว่าเป็นเนื้อซิลิโคนที่แบบว่าเคลือบผิวไว้แบบทาแล้วรู้สึกว่าผิวมันลื่นๆอ่ะเออรู้สึกเลยว่าทาแล้ว มันไม่ได้ทำให้หน้ามันแล้วก็เวลาลง รองพื้นต่อแล้วรู้สึกว่าผิวมันเรียบเนียนขึ้นแล้วนินใช้ก็ไม่เป็นสิวใช้ดีค่ะตอนนี้ก็ใช้ทุกวันเลยเนี่ยพอทาลงไปแล้วจะรู้สึกว่าผิวมันลื่นๆพอนินทาทุกอย่างเสร็จแล้วนินก็ฉีดน้ำแร่เหมือนเดิม Za เสร็จแล้วจะสังเกตได้เลยว่าเป็น skincare ที่ไม่ได้หนักหน้านะคะสาวที่ผิวหน้ามันเนี่ยไม่ควรที่จะใช้อะไรหนาๆหรือหนักๆเพราะมันจะยิ่งไปทำให้ผิวมาแต่งหน้าทำให้เมคอัพบนใบหน้ามันเกิดกลายเป็นคราบอย่างนี้ไม่งามหน้าหมองแล้วก็ทาอะไรบางๆก็พอค่ะสำหรับคนที่เป็นสิวเนาะเดี๋ยวมีคลิปสอง skincare ในตอนกลางคืนนินใช้อะไรเดี๋ยวต้องรอติดตามนะคะไว้เจอกันคลิปหน้า